สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรื่องรักใครๆที่ใครๆก็รักได้
มาเติมรสเต็มรักนะคะในรายการเพิ่มรสเพิ่มร
เพิ่มรสเพิ่มรััก
ก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วสวัสดีกันไปแล้วใช่ไหม
ใช่
สวัสดีแล้วสวัสดีอีก
สวัสดีอีก
สวัสดีสปอนเซอร์ใจดีด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่สั่งซื้อณเวลานี้ สมรรถภาพทางเพศของคุณก็จะแข็งแกร่งอึดและทนนานมากยิ่งขึ้น
จริงๆจริงๆนะคะซูเปอร์แม็กของเรานะคะบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นดีๆถึง3โปรโมชั่นเลยค่ะคุณผู้ชมเราไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอยู่กับเรามานานมากแล้วก็ขายดีทุกๆปีเลยนะคะอย่างที่บอกว่าสำหรับคุณผู้ชายที่รู้สึกว่าสมรรถภาพทางเพศไม่ดีก็คือมันไม่ตึงหรือว่ามันไม่ปังนั่นเองนะคะก็เอาซูเปอร์แม็กไปทานดูลองดูสักแบบว่า1กระปุกดูนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะอยากจะแบบทดลองก่อนเราก็มีเซ็ตทดลองให้นะคะก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยโทรได้ก่อนเลยที่
ใช่ อืม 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 อ่ะ เออ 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 ใช่ อ่า
026669456 ค่ะสแกน QR Code ทางด้านหน้าจอหรือพิมพ์ @mayalive ได้เลยค่ะคุณผู้ชม
อ่า ใช่แล้วครับ
นะคะโปรโมชั่นดีๆมีเยอะแยะมากมายนะคะวันนี้
ถูกต้อง อ่ะ มา
หัวข้อวันนี้คืออะไร
น่าสนใจมากเลยอ่ะชอบมากเลยเขาบอกว่าข้อควรระวังสำหรับความรักในยุคโซเชียล
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคู่หลายๆคนเนี่ยเราต้องยอมรับกันว่าเจอกันก็เพราะโซเชียล
ใช่ใช่
เลิกกันก็เพราะโซเชียลนะเพราะว่าความรักเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของคนสองคน
ใช่อันนี้ก็จริง อืม
อาจใช้ไม่ค่อยได้สำหรับยุคนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกความรักเป็นเรื่องของคนสองคนแต่ยุคนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องสองคน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
มันเป็นเรื่องของทุกคนไปหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้พอคนที่แบบว่ามีแฟนอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่พอใจกันในสิ่งที่ตัวเองมีใช่ไหม
เออ อืม เออ อืม
ก็สมัครโซเชียลหาแอปหาคู่
อืม อืม
นู่นนี่นั่นมันก็มีไปหมดเดี๋ยวนี้มันมีสิ่งล่อตาล่อใจเยอะมากคุณผู้ชม่นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกก่อนเลยใช่
อืม ใช ใช่ เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมเรามาเริ่มสังเกตนะแล้วเรามาดูกันว่าอะไรที่เราควรระวังนะ
อืม
หนึ่งไอ้นี่เลย ระวังโดนข้อหาคนอวดผัวอวดเมียใช่ฉันเคยโดนนะ
ความรักในยุคโซเชียลไง
ใช่เวลาที่เรากำลัง in love เนี่ยคุณผู้ชมเราสังเกตนะก็เป็นธรรมดาที่อยากจะเก็บความรู้สึกดีๆบันทึกไว้ในพื้นที่ส่วนตัวของเรา
อืม ค่ะ
ใน Facebook เอ้ยใน Instagram เอ้ย
เออ ใช่
แต่เมื่อพื้นที่นั้นมันมีคนอื่นๆที่รักเราและไม่รักเราเท่าไหร่อยู่ด้วยไงคือบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนที่ตาม Facebook แล้ว
อืมใช่ใช่ ก็คือพูดง่ายๆอ่ะคนขี้อิจฉา
บางครั้งการโพสอะไรหวานๆมีความสุขก็อาจไปกระทบความรู้สึกของคนอื่นได้
<laughs> อืม
ซึ่งบางทีเขาเนี่ยอาจไม่ใช่คนที่เกลียดเราแต่พอเห็นบ่อยๆเขาอาจจะหมั่นไส้ได้การอวดจึงควรอวดแบบเบาๆ
อืม อืม
ไม่ถี่เกินไปไม่ชมแฟนของเรามากเกินไปแต่ถ้าไม่ซีเรียสกับการโดนเมาส์ก็จัดเต็มไปเลยค่ะ
นานๆที เออ
พี่โดนบ่อยนะ
จริงเหรอพี่ชาย
เออ เคยโดนไหมอวดผัวอีกแล้ว
อ๋อเหรอ
ลงอีกแล้วถ้าใครติดตาม
หนูไม่เคยมี moment นี้เท่าไหร่
Facebook ชายแฮกจริงๆแล้วช่วงนี้ไม่ได้อวดผัว
เออ
อวดน้อง
อวดน้อง
เออก็คือไม่แต่จริง เธอลงรูปถ้ามีผัวอวดผัวไหม
ไม่หนูไม่ค่อยลงไม่ใช่เคยเห็นหนูลงเหรอ
เอามีผัวแล้ว
อ๋อไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีเออไม่มี
เออไม่แต่บางคนเป็นแต่บางคนเข้าใจนะลงจนคนหมั่นไส้แล้วก็อะไรรู้เปล่าพอหมั่นไส้มากๆเดี๋ยวจะคอยดู
ใช่ใช่ อืม
ว่าจะคบกันได้นานสักแค่ไหน
เออจริงคำพูดเนี้ย
แล้วเดี๋ยวจะคอยดูอีกหน่อยก็เลิกกัน
คำพูดเนี้ยแต่จริงๆอะอยากจะพูดกับคำพูดนี้ของคนที่เคยมองมุมมองในความรักของคนอื่นเขาบอกว่าเดี๋ยวคอยดูอีคู่นี้อะก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออเออ เออ เออ
จริงๆไม่ต้องไปตัดสินให้ใครว่าเขาจะเลิกกันหรือเลิกไม่เลิกกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วยดูแลคู่ของคุณให้ดีก่อนก่อนที่จะไปพูด
เออ เออ อ่ะเคยโดนเหรอแสดงว่าเคยโดนเหรอ
เคยโดน
จริงเหรอ
ใช่ซึ่งเราไม่ชอบคำพูดนี้คือคนเรารักกันสองคนอ่ะเขาจะไปในมุมไหนทางไหนมันก็เรื่องของเขาให้เขาอ่ะไปคิดวิเคราะห์ซึ่งกันและกันเอาเองว่าคนนี้ดีหรือไม่ดีจริงๆเราไม่ควรที่จะไปยุตะแคงแคงรั่วคือเขาต
อืม เออั
ดสินใจ
อย่าขึ้นอย่าขึ้นลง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 ก่อนลงก่อน
ใช่เออเอาลงก่อนลงก่อนเขาตัดสินใจของเขาแล้วก็ปล่อยเขาไป
ไม่แต่คนอวดนะอวดผัวอวดเมียไม่เท่าไหร่ อวดแฟนเคยมีนักแสดงหลายๆคนที่ลงแล้วอวดเต็มที่อวดเต็มประดาจัด
อ่ะอวดแฟน อวดแฟน อ่า ใช
moment ยิ่งใหญ่
่ พอสักพัก
เลิกกัน
<laughs> แตกสลายเรือล่ม
แต่งสลายลบแล้วเคยเจอไหมพอเลิกกันแล้วลบ
เรือล่ม ลบ
ลบแทบไม่ทัน
ลบลบเหนื่อยอะลบเหนื่อยจริงๆแบบสมมติว่า
เพราะตอนลงไปเยอะแต่นี่เป็นคนอะไรรู้ป่ะไม่ลบใครเลย
ลงมาเยอะ อ๋อจริงเหรอพี่ชายแล้วไม่มีปัญหาเหรออย่างเช่นแบบว่าแฟนใหม่
ไม่เคยลบไม่เคยลบ ถ้าเลิกกันแล้วเหรอ
เออเธอเลิกกันแล้วแล้วทำไมเธอไม่ลบรูปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็ ขี้เกียจเพราะมันลงเยอะมากโธ
เออมันก็แล้วแต่มุมมองคนไงเออ
โอ๊ย เออถ้าฉันลบเนี่ย
เยอะเกิน
เยอะเกินอืม
เอออะมาข้อนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าอย่าทะเลาะกันออกสื่ออันนี้สำคัญ
เออ ยังไงอ่ะ
จริงๆแล้วว่าการทะเลาะกันออกสื่อเขาว่าอย่างนี้ทุกคนเขาบอกว่าการทะเลาะกันเนี่ยจะจบง่ายกว่าถ้าเรารู้กันแค่สองคนแต่ถ้ามีคนอื่นมารู้ด้วยเนี่ยมันก็จะยากไงแต่เมื่อไหร่ที่เราระบายอารมณ์ออกไปในสถานที่สาธารณะนะคะ
เออ อืม อืม
หรือที่ที่มีคนเห็นด้วยเนี่ยก็จะทำให้เรื่องนั้นเนี่ยรุนแรงขึ้นเพราะคนคนอื่นเนี่ยเขาจะพากันเข้ามาสุมไฟนั่นเองมาอวยเราบ้างด่าแฟนเราบ้าง
อืม เออ อืม อืม
แทนที่จะเคลียร์กันในเรื่องนั้นให้จบไปได้ง่ายๆนะคะก็จะต้องมาทะเลาะกันเรื่องการประจานกันนั่นเองอันนี้เรื่องจริง
อืม ซึ่งจริงๆนะก็อย่างล่าสุดอะในนี้ช่องบันเทิงนะก็คุยได้นะ
อืม ใช่
ที่แบบดารานักแสดงที่ทะเลาะกับพระเอกพวกซีรีส์พวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาโพสต์เอาแล้วก็พิมพ์แบบจนอีกคนเนี่ยต้องหลุดออกจากงานก็มีเอออย่าที่สำคัญเนี่ยคือต่อให้ทะเลาะกันยังไงนะก็ไม่ควรจะโพสต์ลงโซเชียล
ถูกต้อง อืม ค่ะ อืม ด่ากัน ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อ่ะถ้าคุณทะเลาะคุณทำไงถ้าคุณทะเลาะกับแฟนอืม
ไม่โพสต์ลงโซเชียลก็คืออยู่นิ่งๆให้อารมณ์เย็นๆก่อนแล้วค่อยมาคุยกันก็ได้เพราะถ้าคิดว่าไม่เลิกกันอันนี้สิ่งสำคัญถ้าคิดว่าไม่เลิกกันแล้วเรายังรักเขาอยู่จริงๆเราไม่ควรทะเลาะกันจนแบบว่าสามารถแบบว่าออกสื่อไปแล้วให้คนนู้นคนนี้มาตินินทาคู่ของเราเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็คบกันเหมือนเดิม
ถูกต้อง เออ เออ ใช่ ใช่บางคนนะอะไรรู้ไหมที่พี่เคยเจออะมานั่งด่าผัวตัวเองให้เราฟัง
อืม มันไม่ควรเนาะ
มันเลวมันไม่ดีมันอย่างนั้นมันชั่วมันนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น
อืม นั่นน่ะสิ
ดีนะ
โมโหแทน
ที่ไม่ที่กูไม่เสือกที่เข้าไปแบบว่าเออจริงมันไม่ดีอย่างนั้น
ไม่งั้น
อะไรรู้ไหมดีว่าชอบเป็นคนแค่รับฟังแล้วสุดท้ายอะไรรู้ไหมกลับไปคืนดีกัน
อ่า โอ้โห
แล้วนางนึกในใจเออดีนะอย่างที่เขาพูดกันไงดีว่าอาหารหมาไม่เข้า
ไม่พูดอะไร
ไม่งั้นนะ
เพชรดีกรี
แม่นเพชรดีกรี
ได้กินแน่นอน
อ่ะแต่ทีนี้ไม่ว่าจะอาหารอะไรก็แล้วแต่นะอย่างที่เราบอกว่าการเพิ่มรสเพิ่มรักเรื่องบนเตียงเป็นเรื่องสำคัญมากๆดังนั้นวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆบอกคุณผู้ชมเลยถ้าชมรายการนี้แล้วอยากให้ชมสิ่งที่น่าสนใจต่อจากนี้และเดี๋ยวค่อยมากลับมาพบกับเราสองคนนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ